วัสดีค่ะ POLA ได้ฉลอง เก้าสิบห้า ปีนะคะ ได้คิดค้นตัวนี้มาค่ะ ภายใต้แบรนด์ของ B A นะคะ อันนี้เป็น B.A. GRANDLUXE. O นะคะ ตัวนี้นะคะ จุดเด่นของตัวนี้ก็คือ หนึ่ง เป็นครีมบำรุงผิวกลางคืน แล้วก็มาร์กในตัวนะคะ สอง ให้ความรู้สึกยกกระชับผิวชั่วข้ามคืนค่ะ เมื่อทานอันนี้ไปนะคะ ตื่นขึ้นมาเราจะรู้มีความรู้สึกทันทีเห็นได้ทันตานะคะ ใบหน้าของคุณก็จะยกกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็มีความยืดหยุ่นนะคะ นุ่มลื่นนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือผิวของคุณจะดูเปล่งปลั่งนะคะ กระจ่างใสมีชีวิตชีวาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เนื้อครีมก็คือเป็นเนื้อเข้มข้นนะคะ เกลี่ยได้ง่ายละลายเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วนะคะ กลิ่นหอมก็จะให้ความรู้สึกสงบและผ่อนคลายค่ะ ความรู้สึกหลังใช้นะคะ คุณจะรู้สึกกระชับและกระจ่างใสค่ะตัวนี้นะคะ นี่คือกระปุกของเขานะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีครีมนะมีช้อนตักนะคะ เราก็ใช้เพียงหนึ่งเม็ดไข่มุกเม็ดใหญ่นะคะ ทาทั่วหน้านะคะ หน้าผาก คาง จมูก แก้มสองข้างนะคะ และเกลี่ยจากด้านในสู่ด้านนอกนะคะ ตลับนี้นะคะ นี่นะคะ ปริมาณ ห้าสิบ กรัมนะคะ ราคา สามหมื่นห้าพัน นะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้ค่ะ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สาม สาม สอง แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สอง นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ สนใจทักเข้ามาได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ เป็นเนื้อครีมของ B.A. GRANDLUXE. O นะคะ มีกลิ่นอ่อนๆนะคะ ช่วยผ่อนคลายนะคะ แล้วก็เนื้อสัมผัสของครีมนะคะ นี่นะคะ เราทาลงไปแล้วนะคะ ละลายสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วนะคะ และไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ สนใจก็ทักทายเข้ามาได้ค่ะ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สาม สาม สอง แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สอง นะคะ ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ให้คำแนะนำและปรึกษาได้ค่ะ ทักทายเข้ามาได้เลยค่ะ